สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2565 เจ๊นุ๊กได้ให้เลขฝันคือเลข 6 7 3 ตัดเล่น 2 ตัวได้เลข 6 7 6 3 และ 73 ครับ ส่วนใครจะกลับจากเลข 6 เป็นเลข 9 ก็สามารถทำได้นะครับ ก็จะได้เลข 3 ตัวคือเลข 9 7 3 ตัดเลข 2 ตัว 97 และ 93 ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ